จะอัดเรียกอะไรนะจะอัดใช่ไหม
ใช่ใช่อัด
จะอัดคลิป
<laughs> อัดคลิป เราเป็นสองแง่สองงามอยู่วะแล้วกลับมารวม
มาเร็ว
อ๋อ
ตัวกันอีกครั้งเนี่ย
เออ
โอ้ยค่าติดแดงเนี่ย
ตาเดียวตาเดียวเขาจะอัดคลิป
ไม่น่าถามนะว่าใคร
นัดแม่ง
ตาเดียวตาเดียวแต่หลายรอบหรือเปล่าเป็นคือคนที่แม่งเล่นมานานๆมันได้เปรียบไงมันพลิกแพลงโหดอะ
ติดเลย
ว่าแต่พริกแพงนี่มันช่างมันเถอะไม่เล่นเหนือ
ไปเล่นฝั่งโน้นไป
ได้ตัวอะไรกันบ้าง
ไม่
ยังไม่เข้าเลย
เกมมันยังไม่เริ่มเลยวะ
ยังไม่เห็นหน้าฮีโร่เลย
<laughs> รีบไปรีบโทษโทษโทษ
ชิบหายแล้ว
อุ้ยสตอม
เฮ้ยเรา ได้มัง
อุ้ย
เฮ้ย
กี้คิง
เฮ้ยเนี่ย
PA ว่ะ
มังกี้
แกฟังเราก่อนนะเรา
PA ว่ะ
เราต้อง
เล่นไม่เป็นเลยสักตัวเนี่ยเนี่ย
ใจโลอะใจโลเล่นง่ายสุดใจโลใจโล
เดี๋ยวนะขอกลางได้ไหม
เดิน
แล้วใครจะซับบ้าง
เออสมัยแล้วอย่าง
พี่
อ่ะ
เงี้ยเฮ้ย
คิมมีอะไรบ้าง
ขอกลางขอกลางเมนูเนี่ย
มี
อ่ะเดี๋ยวกูซับเองก็ได้
เน้น
หวานหวาน
ดอ
เฮ้ยเอาดอมา
เลยเมนู
ชาโด
เอาดอมาเอาดอมา
เอามังกี้ซับได้ไหม
เอาดอมา
ไม่มีดอเหรอดอดอพี่ดอดอดอ
เออ
ใครซับห้า
เอาดอเอาดอเอาดอกดเลยกดเลย
เดี๋ยว
เออ
กดเลย
เดี๋ยว
ไลน์อัพสุดยอดอย่างเงี้ย
พี่คิมกดเลย
แล้วใครซับกูคนเดียวเหรอ
พี่คิมกดเลย
มันมีทำไมมีแต่
เล่นเหมือนบอทดิบอทมันเล่นห้าคอแน่
เอาเหรอแต่เรา
มาพี่คิมกดเลยพี่คิมกด
เป็นคน เราไม่ใช่บอทนะเว้ยเราเป็นมนุษย์ที่มีหัวจิตหัวใจนะเว้ย
พี่คิมกด
ตอนนี้ไม่ดีกว่าแล้วเนี่ย
พี่เอาดอมาเอาดอมาเอาดอมากด
เอา มังกี้ซับก็ได้เดี๋ยวซับให้
เออสวยสวย
เดี๋ยวนิวร้อง
ซับให้
ใจโลไปบนเนี่ย
ไอวอทิ้ง
อ้าวเหรอเฮ้ยจะซับจริงๆนะเนี่ย
เออใจโล support ไป
เอาเย่เย่ได้ได้
ใจโล support ไป
สวยสวย
ซับสี่ได้ป่ะ อัดเสียงเหรอ
ใช่อัดเสียง
ชิบหายละ เอ้ยอัดคลิปเหรอ
ใช่แต่เราตัดได้อะ
เออตัดออกไปคำพูดคำจาหยาบๆของเราอะ
เออได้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 เลยได้เลย
เอาออกไปให้หมด
ตลกเราอีกแล้วที่ด่าหามาก
ได้ ได้เลยเอวา
ด่าว่าอะไรวะ
เอวา
จำได้เลยไอ้สัส
ฮะ
เออพูดจาไม่เพราะเลยนะ มันไม่ให้เราตีอ่ะ
ลิซ่า
นิวเนี่ยนิวนิว
จะเล่น carry อยู่นั่นน่ะ
นิวอย่าปลอมดิอัดคลิปแล้วอย่าปลอมดิ
เออ
เอออย่าปลอมอย่าปลอมอย่าปลอม
นั่นเดี๋ยวอย่าปลอมเปลือกดิเจ้
อย่าปลอมเฮ้ยตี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 
ตีอยู่ตีอยู่
ตี
ตีอยู่
ตี
โหครึ่งหลอดแล้วนิว
ตี เออ
ตีอยู่ โอ้โหเอวาดูจรวดเธอ โอ้โหเมดูก็มาเมดูมาอย่าบัง
ตี
ชิบหายแล้ว
เอ้ยลีน่า support
ไปไปหนีไปเก็บลุ้นก่อน body block เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยว warp ลงไปเดี๋ยว warp ลงไปจะคิวว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเขาจะตายนะ
เดี๋ยวตีเดี๋ยวช่วยโอ้โห
จะสวนป่ะจะได้ warp ลงไป
เฮ้ยอ่ะ
โอ้
โอ้ชิบหาย
ไม่ไปละ
ไม่น่าเลยวะ
อะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
เออเล่นอะไรกันวะเนี่ย
นั่นดิเหี้ยจังวะ เล่นให้มันดีๆหน่อยได้ปะ
แกเนี่ย report
เขาขอโทษ
โอ้วันนี้ยังไม่เห็นเอวาพูด วลีเด็ดเลยอะ
อะไรวะ
อะไร
อะไร
ร้อนแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วนะ
ต้องแบบไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้อยู่กับกิมไม่ได้
เงียบเงียบ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาตกใจแค่คำหยาบก็ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยอย่าปลอมดิอย่าปลอมดิ
อย่าปลอมเลย
เออเอาเลยเอาตามสบายเลย
เออก็ได้ ก็ได้ก็ได้
คนเราต้องเป็นธรรมชาติหรือเปล่า
ธรรมชาติลงโทษ
ธรรมชาติเราต้อง เอ้ยไอดีวาย6อะไรเนี่ยเงียบจังวะ
เออเงียบอ่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรวะยิงอย่างเดียว
มามามา
ไม่ไหวแล้วบอก
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว ไม่ไหว
มาเร็ว
ไม่ไหวแล้วนะ
ให้บอกเฉยไม่ได้บอกว่าจะไปซะหน่อย
ๆคิวมาคิวมันอุ้ยกูตายแน่
นะนี่ คิว ระวังมันปลาหอก
ตายแน่ ลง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 
ระวังระวังระวัง
ลง ลง ลง
ยังมีตันปะ
มี
ลงมี
ตันไปก่อนตันไปก่อน
ตันแล้วตันแล้ว ตันอีกทีได้ไหม
มีรองเท้าอยู่มีรองเท้าอยู่มีรองเท้าอยู่ไม่ได้ไม่ได้เวลสอง
บล็อกบล็อกบล็อกบอดี้บล็อก มีสโลมีสโลโอบินอม
เฮ้ยวะจะบล็อก
ทุบสวยระวังมาปลาหอก
บอกตัวเองเหอะ
พอมา
บอกตัวเองอีกแล้วไม่ ทำไมต้องบอกตัวเองด้วยวะ เราออกจะโหดกันเออ
มึงที่ไหนบอก
โอ้
เราออกจะโหดกันเราออกจะโหดกันเราออกจะโหดกัน
มึงที่ไหน ที่ไหน ที่ไหน
เออ
หมดแต่พูดมากหอยหลอด
อะไร เหมือนมีคนบอกว่าอะไรนะอะไรขดๆนะ
อะไรนะอะไรโหดนะ
เออ
เอิม
เหมือนกำลังจะขิงแล้วก็ล้มไปเฉยๆอ่ะ
เออจะขิงก็ตายอ่ะเป็นลมอ่ะ
เออ
ฮัลโหล
ง่วงเหรอ
จากนั้นอาจจะไม่ได้ DPS อ่ะ
เอาแล้วไม่เอวาทิ้งนิวอ่ะเราแค่มาช่วยแก๊งอะไรเนี่ย
เธอทิ้งเราทำไมอ่ะ
อยู่ด้วยกันเลย
เธออย่าทิ้งเราเด
ทิ้งน้องนิวไปได้ไงเนี่ย
หน่องนิว
กลับมา
หน่องนิว
อย่าทิ้งเรา
สตาร์ทสตาร์ทเลยแกสตาร์ทเลย
ให้มันแค่
สวยละมันนี่ละสวยสวยสวย
สวยอยู่แล้วชนะ
เหนื่อยใจจริง
ทำไมมีแต่คนทิ้งเราอะ
ก็นายไม่น่าอยู่ด้วยอ่ะ
น้ำเป็นไรหรือเปล่า น้ำ
ก็นายแบบเหมือนเดอะทอยเราจะไปปกป้องนาย
ๆเอาลีน่าได้ปะ เดี๋ยวแป๊บนึง
เดอะทอยเดอะทอยอีกแล้วเหรอ
โดดไปเลยนิวโดดไปเลย
เดอะทอย
โดดเลยเหรอ
เออโดดเลยโดดโดดเลย
ร้องเพลงลาลาลอยกันดิเดี๋ยวเราไปช่วย
เอาลีน่าก็บอกอยู่ว่าโดดอะไรวะเนี่ย
ต้องร้องด้วยนะ ใจเย็นเอาตัวนั้นแหละเอามาดีกว่า
ลีน่า
ไม่เอา เอา
จะทะเลาะกันทำไมเอาใครก็ได้
อะไรอ่ะนิวอะไรอ่ะ
ติดไงติด
เนี่ยเหรอ เนี่ย carry อดีตดีวายอะไรเนี่ย
อดีตดีวาย
อะไรอ่ะเดินอะไรอ่ะ
โอ้
เดินอ้อมอย่างกระเด็ก
ให้พี่
โอ้ยอมเถอะน็อตยอมเถอะ
ไม่ยอมโถตายเลยนะวะนิวทีหลังไม่มาแกล้งแล้วเรียกแล้วทำตัว
ยอม
เออ
อย่างนี้แย่จริง
ไม่
เนี่ยเรียกมาทำไมเรียกมาแล้วก็เล่นอย่างเงี้ย
พี่อยากให้คลิปเข้าป้อมนะ
ก็บอกตั้งแต่แรกว่าลีน่าลีน่าแล้วก็ถามอีกมาเหรอมาเหรอ
มามา
support น้อยใจว่ะ
มาทำไมให้อายบ้านนา
เราขอโทษนัด เราผิดไปแล้ว
ที่ผ่านละ
ถอยถอยถอย
ไม่เอาอะ
ไอวาวไอวาวไม่ไหวอ่ะมามาอะไรมาไหม
ก็เอาป่ะเอาได้นะ
เอาเดี๋ยวเอาเลยเอาดิสักตัว
อ้าว
วอร์ดตรงเนี้ย
แกอย่าเพิ่งเอาตัวเข้าไปไถสิ
ตัวเข้าไปไหน ทำไมมันดูแบบคุกคีกันจังวะ
เออเออเอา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  เอา
มันบอกคุกคีเนื้อ
ไม่มีพุ่งแล้ว
เอาแล้วเอา
แนบเนื้ออะไรขนาดนั้น
มานาหมด
เอาโดนแล้วโดนแล้ว
มานาหมด
เออ
เกลียดแค่สไน ไม่สไนเถื่อนเนี่ยครับ เออ
สู้เลยนิวสู้เลย
ได้เพื่อน ไม
เฮ้ยเราป้อมกลางไอ้ดูอ่ะ
่
ไอ้เหี้ยหลอยป้อย
ไม่ใช้นี่อ่ะเนี่ย
เดี๋ยวเราอยู่เอากลางให้มันอันนี้ไปก่อนเดี๋ยว
รู้ชิบหายแล้ว ว่ามันจะปาหอก
ไม่มีไม่มีเอาไหมข้างล่างอ่ะมาเมียนติเนี่ยเมียนติ
ไม่มีมาไม่มีอันติ
เนี่ยเมียนตินี่เมียนติ
โอ้โหเย็ดเข้กลัวมันเคาะอันนึง ฝากด้วยตรงนั้นอ่ะ
เออ
โอเค
เออก็มาดิครับ
สวยสวยสวย
เอาวะข้างล่างอ่ะมัง
เอมเบอร์วาร์ป
มาเดี๋ยว
กี้ยังไงดิ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เมียนตินี่เมียนติ
อะไรคือเอมเบอร์กดชายแล้ววาร์ปวะ วาร์ปไปล่างมั้งระวังนะเอมเบอร์
เฮ้ยเฮีย
โอ้
ปล่อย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 เอวาปล่อยเอวาปล่อยเอวา
มาปล่อยอยู่แล้ว
<laughs>
คือปล่อยอยู่แล้วอ่ะ
ขอวันนี้ขอด่านิ้วแบบนี้นะ
<laughs> ไม่ หยาบคายเกินไปแล้วนะเอวา เธอกล้าด่าเราขนาดนี้เลย
ไม่ไหวอะเว้ย เราวันนี้อารมณ์ไม่ดีนะ
เอาไหนวะ
เออเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอออีกตัวอีกตัวอีกตัว
ยิงมัน
ตัวเออ
สวย
easy ไปดิ
เอวา
จุ๊บใครเลย
เอวาด่าเขาทำไม
พี่เขาขอโทษเขาไม่ใครใครด่านิววะ
มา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 
บอกอะดิ ใครด่านิววะใครด่าใครด่า
ให้ช่วยพี่แกหน่อยดิตรงกลางอะ
เอาดิมึงตายอ่ะไม่ได้กลับบ้านอ่ะ
ซูมลาดอีก
มามา
โอ้โหคนดีจริงๆเลย
ตูซูมไม่ค่ะ
โอ้ มัน
จริง
ซูมลาด
ชอบมาเวลาเล่นสันไหลแล้วเป็นอย่างเงี้ย
โคตรล้านอะ
เศร้าอ่ะ ลิงเขียวแล้วเว้ย
เป็น
โคตรล้านอะบอกเลย
มันจำเป็นใช่ไหมพี่ช็อตเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่กิมด่าเลย
เออด่ามันเลย
โอ้ย
เออ
แก
มาเมดูซ่ายังไงดียังไงดี
แกมันปีศาจ
ไม่ไหวแล้วนะเร็ว
ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้ว
ๆจะเอาไม่เอาเฮ้ยดอลงมานะข้างล่างอ่ะ
มีคนมา
เฮ้ย เนี่ยอยากได้ตัวนี้มากเลย
เอ้ยรีบรีบ รีบดันไปเลยเดี๋ยวไม่ดูแม่งเกิด
มาแล้วมาแล้ว
ได้ยังไงน็อตได้ยัง
10 บาท
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
ไม่ดูไม่ดู
ได้แล้วเดี๋ยววิ่งไปเอาวิ่งแป๊บนึง
ไม่ดู เห็นเปล่าเห็นเปล่า
ทิปทำไมเนี่ย
เอา
เห็นเห็น
เบาๆ เดี๋ยวมันได้ยิน
อะไรอะไรอะไร
เดี๋ยวมันรู้ตัวเนี่ย
แกข้างแกข้างแกข้างล่าง
โดนด้วย โอ้ตายตาย
ตาย อย่างนี้ต้อง report บอกเลยนะ
อย่างนี้ต้อง report
ฉันนี่ตัดออกเลย
ช็อตนี้ไม่ตัดออกต้องใส่ไว้ในคลิปบอกเลย
เอ้ยเล่นดีตัดออกเล่นกระจอกตัดเข้า
ตัดออกตัดออกตัดออก
โอ้โห
นี่มันอันนี้ว่ามันไม่หยุดว่ะ
เสียอันติด้วยประเด็น
เออแบบโง่เลย
เอ้ยมันไม่หยุดว่ะไอ้นิวเอาดิ
เฮ้ยมาไม่มี ulti บวกได้เลย
โอเค
เมื่อกี้บิงไปกดเอ็กโคนะแต่เอ็กโคแม่งไม่ลั่น
เบื่อความโหดของตัวเองว่ะ
ทำไมบิงไปกดเอ็กโคแล้วเอ็กโคไม่ออกวะ
โอ้โห ตาเมื่อกี้ไม่เห็นพูดอย่างเงี้ย
ไอ้นี่ก็ขยี้ยังเลย เบื่อนะ
คือไปตาเมื่อกี้เจ็บกันมาเหรอหรืออะไร
โอ้โห carry กาก carry กาก carry กาก
คือต้องมาเจอทีมเดิมอะ
ก็มาดีค่ะ
แอริกา
กากก็แย่แล้ว
ถามพี่กิมได้
เทเลเบตไม่มีเศษเสี้ยวของไอ้เนี่ยแมนต้า
พี่กิมบอกไหม
เทเลเวทด้วยนะ
คือ carry แบบไม่มีของอะเล่นเทเลเบตมากี่ร้อยตาแล้วเออ
ใช่เหรอไอ้นิวมันเล่นเดลเบทมาทั้งชีวิตแล้วนะ
เฮ้ย
ทั้งชีวิต ไม่นะทำไมต้องเป็นเทเลเวทด้วยวะ
เฮ้ยช่วยด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก
มาช่วยแล้วเอวามาช่วยแล้ว ตาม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 อย่าตันได้
โอ้โหสุดๆไปเลยช็อตนี้
Fuck you
อะไรอ่ะ
fuck you fuck you very much
อะไรเหรอ
เฮ้ยเอาดิ
นี่มันเอาดูเอาอยู่แอมได้มาแล้วแอมได้มาแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิเขาไม่มี ulti นะ
อ้าวดู
ไหว
ได้ได้
มีแผนกลาดเบอร์สองว่ะ
ได้ จะขนาดนี้
เฮ้ยขอของก่อนเฮ้ยมันมาแล้ว
ไม่ดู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 
ไม่ดู
เจ็บโอ้ยเจ็บ
เฮ้ยมีคนว้าป่ะเอมเบอร์ป่ะ
โอ้ เอมเบอร์ว่ะ ยังไงดี
อ่ะได้ได้ได้
ได้
ได้ได้โอเคโอเค
เอาช่วยด้วย
ปล่อยแม่งตายที่กูหมั่นไส้มานานแล้ว ตายไปซะไอเด็กเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันเกิด
เฮ้ยนิวหาย
ออกไม่ได้วะแป๊บนึง
ไอ้นิวมันกากอะดูดิต้องโทษคนอื่นเขาอะ ไปเก็บรูนไป
ไหน rune ไหน
ว่าไป
rune support ให้ carry ไปเก็บ rune ดูดิ
อะไรเรา carry
carry ใช่เหรอ สรุปคืนนี้เรื่องราว
พูดกับพวกหนูได้นะ
ที่ผ่านมานี่มันเป็นเรื่องโกหกใช่ไหม
ใช่มันเป็นเรื่องโกหก
เออแย่ว่ะ ผิดหวังโคตร
ชอบชื่อชอบชื่อมันวะลิน่าเนี่ยโนบ ชื่อแม่ง
อ้าว ไม่ โอ้ไม่โอ้ไม่ว่ะโอชินเดลือนานี่ ไอ้เหี้ยอย่าตามกู เฮ้ยไม่ได้แดก
ตายเถอะตายเถอะตายเถอะนิว
ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดก อี หนูป่ะโง่ขนาดนี้
โดนตัดต้นไม้ปะ
เอ้ยวิ่งจีไปช่วยแล้ว
โอ้ เสียวเสียวเสียว
วิ่งจีไปช่วยแล้วไปช่วยไปช่วย
เออ มาช่วยได้มาช่วยได้อย่า
เอามา
เล่น
ตันไป
ไปอยู่
ดิมาดิ
อยู่เล่นอยู่
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่เอาไม่ดูก่อนนะไม่ดูก่อนนะ
มาดิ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 
ได้ได้ได้
เออไม่ดูไม่ดู ไม่ดูใครก็ได้
มันตัดวอร์ดว่ะ
ไหนวะ
ขอสักตัวให้เห็น มาแล้วมาแล้วยังไง
นัด
นี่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 
เราไอ้เชี่ยยิงอ๋อยิงมาอยู่ทำไมว่าแล้วทำไมยิงไม่เข้า
อื้อหือ
ใจเย็นใจเย็น
โดนไป
อ่ะได้ได้ได้
ยิงไปกำแพงไม่ได้อะ
แล้ว
ได้ได้
อ่ะเดี๋ยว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 
แล้ว
ได้ได้ได้
เอาไปไหนวะ
แถววิ่งมาละวิ่งมาละวิ่งมาละ
บิงมาละบิงมาละ เอาป้อมเอาป้อม
ได้
ออมิดออมิดเลย ซื้อเกิดเลยบอกเลย แบบนี้
ลัดลัดลัด นี่แน่
เออลูกนี้รอร้านที่ว่าเด็กทำตัวอย่างเงี้ยทำตัวเหมือนเด็กอ่ะ
ไม่ได้แดก ใครเด็กวะ
เนี่ยเด็กอะเด็กน้อยปล่อยใจ
เออ เออนั่นแหละเราก็เด็กอยู่เรายังเป็นแค่หนุ่มน้อยอายุ16
ถุย
สงสารเราทีเอ็นดูเราด้วย
โอ้โหถุย
โอ้โอ้เดี๋ยว
ดูมันแทงป้อม
ระวังมันวาร์ปชายนะ ข้างหลังอะ
ตีป้อมดิวะ
ตีอยู่ อ้าวเออทนายยิงดิ
ไม่มีเอโคนะ งั้นกูเป็นอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยกูไปอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ยเชี่ยกูตาย
อือหือ
สวยสวยมึงตีนี่ก่อนไหม นี่ได้
สุดยอด
เฮ้ยเป็นไม่ได้วะนิวไม่ปากดีเปิดใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
เออเมื่อกี้ไงเข็ดจากตาเมื่อกี้ไง
รอบนี้อัดอยู่เลยไม่ปากดีโอ้
โอ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
รอบนี้อัดอยู่เลยไม่ปาก
ตีตี ตีตีมันหันหลังให้มันหันหลังให้หันหลังลูกผู้ชายมันหันหลังลูกผู้ชายอยู่
ไม่ได้ติดกำแพงเอาโอเคหายละ
เออเออหันหลังลูกผู้ชายตีตี ยิง ยิงยิงให้โอกาสมันยิงแล้ว
เอ อ
เออ เออ
สุดยอดยอด ถ่ายดีกว่าวะ
ข้างในของโคตรไว24 นาที
ไวเหรอ
อืม
เฉยๆอะ
อืม
ใช่
มังกี้มีแค่นี้เฉยๆว่ะ
จ้ะ จากนั้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
ได้ <laughs> เอาขนาดนั้นเลยเหรอน็อต
ช่วยหนูด้วย
เฮ้ยไอวาเป็นไร
เอามันเอามันเอาข้างหลัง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 ยิงยิงยิงมันใจ
เสียงขอความช่วยเหลือ ไปช่วยเร็วไปช่วยเร็ว
skill หนึ่งยิงมันใจ skill หนึ่ง
อ้าวตกต้นไม้
ถอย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 ยิงมันยิงมัน
โอ้ต้นไม้มันอ๋อติดเขาไอ้สัตว์
สู้ไม่ได้
ก็ว่าอยู่ไม่น่ามีต้นไม้ข้างหลัง
หันหลังลูกผู้ชาย
ได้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  ได้ได้ได้ ได้ได้ เดี๋ยวเจอกันได้ ได้
หันหลังลูกผู้ชาย เออไปเอาโลจาน ใครออกดีวายไอ้โอ้ยจะให้ด่ามันถึงไหนเนี่ย ฮะหอยรอด โอ้ เบื่อว่ะ ออกของเนี่ยตั้งแต่ตานั้นแหละออกอะไรนะ ออกอูเซปเตอร์สามอัน เดี๋ยว
เดี๋ยวเปิด vision เนี่ย เป็นหวาดเคลื่อนที่
ไหนอะไม่เห็นตรงไหนวะนะ
ก็เผื่อแบบมีคนเดินมา ตัด smoke ตัดอะไร
โอ้
มีประโยชน์นะเว้ย
ไม่มีอะไรประโยชน์อะ
<laughs> ใจร้ายทำไมเธอใจร้ายกับเราขนาดนี้
เราไม่ชอบเลยคำว่าเธออะจริง
เหรอเราต้องพูดอะไร
ๆเรียกเอวาดิ
ไอ้ว่าใจร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะหน่อมแหนมไปว่ะไม่เอาไม่เอา
เรียกมึงก็ได้มึงทำไมใจร้ายยังวะ
เหมือนว่างอ่ะเหมือนว่างอะ
ต้องขนาดนั้นเลยนะ
เออต้องอย่างนั้น
แล้วใครก็มาขีดแบบเล่นเนี่ยมองไม่เห็นเดี๋ยว
ไอ้เดี๋ยวไอ้จะไหนน้อยเนี่ย
โยนเกมจังวะ
อย่าอ๋อ
อยากเห็นโยนดาบทองอะ
ไม่จะเลิกเล่นเนี่ยอย่าให้ด่า อืม
ไปเลย
ใครมีติ๊กก็บอกก่อนยิงอ่ะ เออเออ โอ้โห
สวย ตันทีนี่แทบวูบ
เอ้ยมันเอาเราอะ
มา เดี๋ยวเราตีป้อมให้
แกเรา
สุดเข้าไปไม่
ตอนไหน
ตายอ่ะ
ได้
ตีป้อมตีป้อมกันตอนไหน
ดูป้อมอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเอานี้ก่อนจะเล่นตอนไหนก็ได้ เออ
ตอนไหนก็ได้
อุ้ย
<laughs> รู้
อุ้ย
รู้จักเกลี้ยกล่อมทีมแล้วเราเนี่ย
อะไรนะ ยิง ยิง
โอ้โหถอยยาวๆ อ่าไม่นะ
เบียร์บี sniper คุณไม่มีนั่น
เอ้ยทำไมมองไม่เห็นวะ
คุณไม่มีนั่นคุณไม่มีนั่น
ดูแต่ไหน เออโยน
คุณไม่มีดูดเลือดกลับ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 
โยน โยนบอย โยนบอย
นิ้ว
เฮ้ย
ตบไปที
เอาว่ะ ถอยมากัน เรายังไม่สามารถสู้มันได้ อ้าวมันทำอะไรวะ
มันทำอะไรวะ
มึนจังวะ
เบอร์
ก็มา
อ้าวไม่โดนว่ะโทษโทษโทษ
โยกดีวะไอ้นี่
โทษดีโทษดี <laughs> เอ้ยเอาว่ะ ผมบวกกันว่ะเราขอยืนมองดูแป๊บหนึ่งนะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
จะล้าเธอก็บอกมาเหอะ
ใครเขาล้ากันเธออย่ามา
ขอทีเดียวถ่ายดิรอ skill แรกมาว่ะ
ไปเก็บรูนไป
ปุ๊บโดนตัดต้นไม้ตาย
ใส่ร้าย
เออปล่อยมันปล่อยมันตายปล่อยมันตายนะท่านผู้ชม
ไอ้มันตาย
ปล่อยมันตายดูดิปล่อยฉันตายให้ดีวายล่วง กลับมากลับมาปล่อยมันตายกลับมา
แตก
ปล่อยมันตายปล่อยมันตาย
ไม
ปล่อยมันตาย
่เฮ้ยมา
เอ้ยมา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 
มามา
ถอยถอยถอย
มามา มามา
มามาเราต้องถอยแล้วอ้าว
เอ้า
โอะ วะ
what
วะ
What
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 อะไรวะ
นั่นดิไม่ทันรู้ตัวเลยว่ะ
อะไรวะ
ในที่สุดมะเร็งมันก็ถูกรักษาจนหายแล้ว
ถูกต้อง
ตบมือตบมือ
ทำไมตี้มันมีแต่ดีวายกับอิมวะเนี่ย
จริงเด
จริงปะนะ
เออเอมเบอร์ดีวาย7เมดูอิม2007เนี่ย
ไม่ดูอิมเลยเหรอวะ
ใช่
เออลอง
เอออิมเลย
ใช่เหรอ
กดดูดิเนี่ยลองกดดูดิ
นั่นดิอิมจริงด้วยว่ะโคตรโหด
เบอร์ดี
โหด
ใครอะ
วายเจ็ดไอ้เช่นทำไมมันดูกากากวะ ยิงเป็นผักเลยเมื่อกี้
มันซื้อมาปะเนี่ย มันซื้อมาด้วยปะเนี่ยเฮ้ยมันอิมกันหมดเลยนะเนี่ย
ก็อย่างนี้แหละ
ถึงกับร้อง
มังกี้มัน
ฮะ
เอออิม
มังกี้มันโหดก็เงี้ยไม่ต้อง
อิมเงิน
สงสัยกัน
โอ้ยแม่งเบื่อคน โม้อะขี้โม้